สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ผมมาเล่น เอ็ม โฟร์ เป็นน้ำแข็งนะผมเมื่อกี้ผมเพิ่งสุ่มได้เลยนะผมเป็นไม่รู้มันเป็นตังเหลือ ผมไม่ได้เล่นมาประมาณโอ้โหเกือบปีครับผมอืมเป็นรหัส ไอ ดี หลักผมเองนะผม ไอ ดี นี้เป็นตัวเปล่าเลยนะผมไม่ผมไม่ค่อยได้มาเล่นสักเท่าไหร่นะผมจะถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็อย่าว่านะเพราะผมเล่นก็ไม่เก่งนะครับผมอืมผมเพิ่งสุ่มได้เลยนะครับ ไอ ดี เอ้ย ไอ ดี นี้เป็นเอ่อ เอ็ม โฟร์ ลายน้ำแข็งมั้งไม่แน่ใจนะผมเออเขารอเขากดนะครับผมเดี๋ยวไปเตะเขาออกนะผมเขาไม่กดนะครับผมเออเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปมีอ่านอยู่นะครับผมเอ้ยดูดูดูนี่เลยดูอะไรวะตัวโอ้ยโหตัวบางมากครับผมโอ้โหปืนแรงมากนี่ปืนมันสำหรับยิงผีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมโอ้ยเหมือนเขาโดนแฟดผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมอุ้ยหาปืนไม่เจอเอ้ยไหนวะอยู่ข้างอยู่ในโกดังเหรออุ๊ยโอ้โหมามาเรามาจัดเรามาจัดโหผมไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยนะผมนี่เป็นจะเป็นครั้งแรกของผมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมยิงเลยลากเดินยิงเลยเอ้ย โอ้โห ตัวเจ็บเหมือนกันนะผม เออ มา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  ขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งเพื่อคลิปนะ เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โห ปืนเบี้ยว <laughs> โทษปืนแล้วไง อ๋อ เฮ้ย โอ้โห ผมนึกว่าตายแล้ว ข้างมาก ข้างมากเมื่อกี้ หูฟังผมเพี้ยนแล้ว หูฟังผมเพี้ยนแล้ว เฮ้ย โอ้โห เปลี่ยนกระสุนอยู่พี่ มาจัด มาจัด ผมมาจัด โอ้โห เจ็บมาก ฟาร์มาสนะครับผม โอ้โห ได้อยู่ สกอร์ผมนำอยู่ อีก โอ้ย ขอเถอะ โอ้โห ผมมาจังหวะเปลี่ยนกระสุนพอดีนะครับผม อืม อย่าบอกนะ โอ้โห กระสุนหมดพอดีนะผม ก็ เอ็ม โฟร์ มีสามสิบนัดนะครับ ปกติเลย เอาดิ ก็เออ ออกไปเจอ เฮ้ย อีกสิบตัวครับผม อีกสิบตัวนะผม เป็นกำลังใจให้ผมได้ได้กดไลค์กดแชร์ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ผมก็รอดักตัวนู้นพอดีนะ เออ อีกแปดตัวครับผม อีกแปดตัว ขอ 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 ได้ป่ะ เหมือนขอได้นะ ถ้าขอได้ โอ้โห สภาพ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เป็นน่าเกลียดมากนะครับ ถ้ายิงซ้ำศพแบบนี้นะครับ มันไม่ดีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ เผื่อผมไม่เคยใส่ ยิงซ้ำศพเลย แบบนี้เกินไปเปล่าพี่ เฮ้ย ในโกดังตัวหนึ่ง เฮ้ย จะบอกว่าไม่ตายก็ ตัวท้าย โอ้โห ตัวท้ายนะผม เจอกันวัยรุ่น ไอ้พวกยิง ไอ้พวก เออ ไม่รู้ เขาจะ โอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับ เอ็ม โฟร์ นะครับผม โอเค ก็ ก็คลิปเป็นจบเป็นเพียงเท่านี้นะผม ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะผม ใครที่จะ ว่าผมยังไงก็ขออภัยแบบยังไงด้วยนะครับ ถ้าคลิปไม่ดีหรือยังไงก็ เม้นใต้ข้างล่างไว้ก็ได้ครับ จะมาปรับปรุงไว้แล้วก็จะ อ่านให้ดีกว่าเดิมนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณมากครับผมไว้รับชมกันใหม่คลิปหน้าจะมารอ เอ้ยจะรอ จะทำคลิปอะไรเออจะทำคลิปอะไรก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย